นิทาน ปูทุ่งกับหน่อไม้มหัศจรรย์ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีคุณตา คุณยาย และหลานชายตัวน้อย อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างพอเพียง ทุกเช้า พวกเขาจะออกไปหาหน่อไม้และปูทุ่ง เพื่อนำมาทำอาหารง่ายๆ กินกันในครอบครัว วันหนึ่ง คุณตากำลังขุดหน่อไม้อยู่ริมคันนา แต่สิ่งที่น่าประหลาดก็คือ หน่อไม้ต้นหนึ่งนั้น มีแสงสีทองเรืองออกมา คุณตาตกใจแต่ก็ไม่วางมือ เขาจึงขุดหน่อไม้นั้นขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นเอง พวกปูนาเล็กๆ รอบทุ่งก็เดินเข้ามาเรียงแถว ราวกับจะบอกว่า หน่อไม้นี้ไม่ใช่หน่อไม้ธรรมดา ยายหันมายิ้มแล้วพูดว่า บางทีนี่อาจเป็นของวิเศษจากผืนดินที่จะทดสอบหัวใจของเรา เด็กน้อยตื่นเต้นจึงถามขึ้นว่า แล้วเราจะทำยังไงกับมันดีตาครับ คุณตานิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มกว้างแล้วตอบว่า ของวิเศษใดๆ ก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าการแบ่งปัน ให้เราเอาหน่อไม้นี้ไปทำอาหารแจกเพื่อนบ้านกันเถอะ คืนนั้น ยายจึงต้มแกงหน่อไม้หอมกรุ่น ส่วนเด็กน้อยก็ช่วยตักแบ่งใส่ถ้วยนำไปให้เพื่อนบ้านทั้งหมู่บ้าน ทุกคนที่ได้ชิมต่างยิ้มด้วยความสุขและพูดตรงกันว่า แกงหน่อไม้นี้อร่อยที่สุดในชีวิต รุ่งเช้า พวกเขากลับไปที่คันนาอีกครั้ง แต่หน่อไม้ทองคำได้หายไปแล้ว เหลือเพียงปูทุ่งนับร้อยที่เดินอยู่รอบๆ ราวกับกำลังโบกก้ามบอกลา คุณยายหัวเราะพลางเอ่ยว่า หน่อไม้มหัศจรรย์นั้น คงมาเพื่อสอนเราว่า แท้จริงแล้ว ความสุขเกิดขึ้นจากการแบ่งปัน ไม่ใช่จากสิ่งวิเศษใดๆเลย จากนั้นเป็นต้นมา ครอบครัวเล็กๆ ริมทุ่ง ก็ยังคงดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นเสมอมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร แต่เกิดจากการแบ่งปันสิ่งเล็กๆ ให้แก่กัน
นิทาน เห็ดวิเศษกลางทุ่งนา ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาอันสงบงาม มีเด็กหญิงฝาแฝดคู่หนึ่ง ที่ร่าเริงและสดใส พวกเธออาศัยอยู่กับคุณยายใจดี ผู้สอนเสมอว่า การช่วยเหลือและแบ่งปัน คือสิ่งที่ทำให้หัวใจของเรามีความสุข ทุกเช้า แฝดน้อยจะออกไปช่วยคุณยายเก็บเห็ดตามกอหญ้า ริมคันนา หรือใต้ต้นไม้ใหญ่ ทั้งคู่หัวเราะคิกคัก สะพายตะกร้าเล็กๆ วิ่งเล่นไปในทุ่งที่อาบด้วยแสงอาทิตย์อุ่นๆ วันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ทั้งสองก็เจอเห็ดก้อนกลมสีขาวนวลขึ้นอยู่บนกองฟาง แต่สิ่งที่ทำให้แปลกใจก็คือ เห็ดดอกนั้นส่องแสงระยิบระยับเหมือนดวงดาวเล็กๆในยามค่ำคืน ว้าว พี่จ๋า ดูสิ เห็ดอะไร ทำไมมันเปล่งแสงได้ เด็กหญิงคนหนึ่งร้องขึ้นอย่างตื่นเต้น พวกเธอค่อยๆยื่นมือไปจับ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้น หนูน้อย อย่าเพิ่งเด็ดข้าไปเลย ข้าคือเห็ดวิเศษ หากเจ้าทั้งสองนำข้าไปแบ่งปันให้คนอื่น ข้าจะมอบความสุขและความอุดมสมบูรณ์ให้มากกว่านี้ เด็กหญิงทั้งสองมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจและลังเลใจ พวกเธอหิวและอยากเก็บเห็ดนี้กลับไปให้ยายทำแกงอร่อยๆ แต่ในใจก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าแบ่งปัน คนอื่นๆ ก็คงจะมีความสุขไปด้วย หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง เด็กหญิงทั้งสองก็ตัดสินใจยิ้มกว้าง แล้วพูดพร้อมกันว่า ถ้าเห็ดวิเศษพูดอย่างนั้น เราจะนำไปแบ่งให้เพื่อนบ้านทุกคน คืนนั้น คุณยายช่วยทำแกงเห็ดหม้อใหญ่ หอมกรุ่นไปทั่วหมู่บ้าน แฝดน้อยก็ช่วยกันตักแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆ แล้ววิ่งนำไปให้เพื่อนบ้านทีละหลัง เสียงหัวเราะ ความอบอุ่น และคำขอบคุณดังขึ้นไม่ขาดสาย แล้วแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เห็ดวิเศษที่เหลืออยู่ในตะกร้าของพวกเธอ ค่อยๆ แตกกอ กลายเป็นเห็ดใหม่งอกขึ้นมาอีกหลายดอก มากพอที่จะเลี้ยงดูทั้งหมู่บ้าน นับแต่นั้นมา ทุกปีเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว เห็ดวิเศษก็จะกลับมาปรากฏขึ้นเสมอ เพื่อเตือนชาวบ้านว่า แท้จริงแล้ว ความสุขไม่ได้เกิดจากการเก็บไว้คนเดียว แต่เกิดจากการแบ่งปันให้ผู้อื่น แฝดน้อยกับคุณยายจึงกลายเป็นตัวแทนแห่งรอยยิ้มในหมู่บ้าน และทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น รู้จักเอื้อเฟื้อ และแบ่งปันความสุขให้กันตลอดไป ข้อคิดจากนิทาน เมื่อเราแบ่งปัน แม้เพียงสิ่งเล็กน้อย ก็จะงอกงามเป็นความสุขใหญ่หลวง ที่หล่อเลี้ยงหัวใจของทุกคน
ตอนที่หนึ่ง เพื่อนใหม่ในทุ่งนา ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่รายล้อมไปด้วยทุ่งนาสีเขียวขจี มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อมะลิ เขาเป็นเด็กที่ชอบความเงียบสงบ และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัว วันหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินเล่นอยู่ริมคันนา มะลิได้พบกับลูกควายตัวหนึ่งที่พลัดหลงจากแม่ มันดูหวาดกลัวและอยู่ตัวเดียว มะลิไม่ได้กลัวเลยแม้แต่น้อย เขาเดินเข้าไปใกล้ๆ และลูบหัวลูกควายเบาๆ พลางหยิบดอกไม้ริมทางมาคล้องที่คอของมัน เจ้าไม่เป็นไรนะ มะลิพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน จากนี้ไปเราจะเป็นเพื่อนกันนะ ลูกควายส่งเสียงร้องเบาๆ ราวกับจะตอบรับ มะลิตั้งชื่อให้มันว่า เจ้าทอง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนรักกันไป มะลิมักจะพาเจ้าทองไปเล่นในทุ่งนา เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง และนั่งเฝ้ามองพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันเสมอ เจ้าทองเองก็ชอบให้มะลิเอาดอกไม้มาคล้องคอและพูดคุยด้วย เวลามีเรื่องอะไรไม่สบายใจ มะลิก็จะมานั่งข้างๆเจ้าทองและเล่าให้ฟัง ความผูกพันของทั้งสองนับวันยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ
ตอนที่สอง ความลับของเจ้าทอง วันหนึ่ง เกิดพายุฝนครั้งใหญ่ น้ำท่วมทุ่งนาจนดูอันตราย พ่อของมะลิกำลังจะออกไปดูว่า น้ำท่วมข้าวที่กำลังออกรวงไปถึงไหนแล้ว แต่มะลิเป็นห่วงพ่อมาก เขาจึงตัดสินใจจะออกไปด้วย เจ้าทองเห็นมะลิเดินฝ่าพายุไป ก็รีบวิ่งตามไปติดๆ ระหว่างทางมีกิ่งไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางทาง มะลิพยายามดันเท่าไหร่ก็ไม่ขยับ ขณะนั้นเอง เจ้าทองก็ก้มหัวลง แล้วใช้เขาดันกิ่งไม้จนกระเด็นออกไปอย่างง่ายดาย มะลิมองด้วยความตกใจ เขาไม่เคยเห็นเจ้าทองมีพละกำลังมากขนาดนี้มาก่อน เมื่อพวกเขาไปถึงทุ่งนา น้ำกำลังท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆ มะลิเริ่มท้อใจ แต่ทันใดนั้นเอง ดอกไม้ที่มะลิเคยคล้องคอเจ้าทองก็เปล่งประกายสีทองอร่าม และร่างกายของเจ้าทองก็เริ่มมีแสงสว่างออกมา มันไม่ใช่แค่ควายธรรมดาแล้ว เจ้าทองเงยหน้าขึ้น และส่งเสียงคำรามก้องฟ้า แสงสว่างนั้นพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทันทีทำให้ก้อนเมฆที่กำลังมืดครึ้มแยกออกจากกัน และฝนก็หยุดตกในที่สุด มะลิยืนมองอย่างอัศจรรย์ใจ เจ้าทองไม่ใช่แค่เพื่อนของเขา แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีความลับที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่
ตอนที่สามบทเรียนสำคัญ หลังจากพายุหยุด เจ้าทองก็กลับคืนสู่ร่างเดิม และแสงสว่างจากตัวมัน ก็ทำให้ข้าวที่กำลังจมน้ำลอยขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ ข้าวทุกรวงยังคงสมบูรณ์ดี และดูเหมือนจะออกรวงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ พ่อของมะลิที่ออกมาดู เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกใจไม่แพ้กัน จากวันนั้นเป็นต้นมา มะลิและเจ้าทองยังคงเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาพิเศษกว่าเดิมมาก มะลิได้เรียนรู้ว่า เจ้าทองไม่ใช่แค่เพื่อนที่ไว้ใจได้ แต่ยังเป็นเหมือนตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เจ้าทองไม่ได้มีพลังเพื่อใช้เอาชนะใคร แต่มีพลังเพื่อช่วยเหลือและดูแลผู้อื่น มะลิรู้ว่าความเมตตาและมิตรภาพที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยคำพูดเสมอไป แต่สามารถแสดงออกผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆได้ เหมือนกับการที่เขาเคยคล้องดอกไม้ให้เจ้าทอง หรือการที่เจ้าทองใช้พลังพิเศษ เพื่อช่วยปกป้องทุ่งนาของทุกคนในหมู่บ้าน มะลิเติบโตขึ้น พร้อมกับบทเรียนสำคัญที่ได้จากเพื่อนรักสี่ขาของเขา และทั้งสองก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุ่งนาสีทองตลอดไป